ขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรพงษ์สุธรรมรัตน์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ในฐานะประธานในพิธีให้เกียรตินะครับผมเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพวางพานพุ่มดอกไม้และกล่าวอาศิรวาทครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ศิลปาชีพ คือประทีปทอแสงส่องแห่งหน จากที่เคยขาดแคลนแสนยากจน ผู้ทุกทนได้มองเห็นความเป็นไทย ร้อนก็เย็นถึงคราวหนาวก็อุ่น หยาดการุณรอยพระสวนอวนสมัย ด้วยพระองค์ทรงปอบปลุกทุกดวงใจ น้ำพระทัยคือมหาเมตตาธรรม ได้เกิดรองละอองบาทบุญลาดแล้ว พระแม่แก้วผู้ภูบาลนานฉนำ พระเกียรติคุณคือความดีที่จดจำ มีแต่คำถวายชัยในแผ่นดิน
ในลำดับต่อไปผมขอกล่าวเชิญชวนนะครับทุกท่านร่วมร้องบทเพลงถวายพระพร
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมี จักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ คือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ ฝากลูกไทยร่วมห่วงแหน รักแผ่นดิน ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ ข้าวขอบลานยังอาถรรพ์เลี้ยงแผ่นดิน
ป่าพงไพรแอ่งน้ำใสใช้อาบกิน ดุจนิยามแหล่งทรัพย์สินแผ่นดินทอง คือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ แม่แห่งแผ่นดินท่านห่วงไว้ให้ไทยปอง ทั่วทุ่งนาเป็นปูเป็นปลาข้าวในนาเป็นเงินเป็นทองสมจิตปองครองชีวันกันสืบไป ฝากลูกไทยร่วมห่วงแหนรักแผ่นดิน
ตราบชีวินเธอทูลแม่ฟ้ายิ่งใหญ่
ป่าดินน้ำงดงามอยู่คู่แดนไทย ศิลปาชีพให้ ไทยสุขสางทุกร่มเย็น
พระบุญญามหาราชินีนาถสนองจอมราชสง่างามพระบำเพ็ญ
เป็นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ ข้าวพอปลานยังอาหารเลี้ยงแผ่นดิน
ป่าพงไพรแอ่งน้ำใสใช้อาบกิน ดุจนิยามแหล่งศักดิ์สิทธิ์แผ่นดินทอง คือตำนานความอุดมสมบูรณ์สิน
แม่แห่งแผ่นดินท่านห่วงไว้ให้ไทยพอง ทั่วคุ้มน้ำเป็นปูเป็นปลาข้าวในนาเป็นเงินเป็นทองสมจิตปองครองชีวันกันสืบไป ฝากลูกไทยรวมหวงแหนรักแผ่นดิน ตราบชีวินเธอทูลแม่ฟ้ายิ่งใหญ่
ป่าดินน้ำงดงามอยู่คู่แดนไทย ศิลปาชีพให้ไทยสุขสางทุกร่มเย็น
พระบุญญามหาราชินีนาถสนองจอมราชสง่างามพระบำเพ็ญ
เป็นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
เด่นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย